สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่ 6 มีนาคม 2024 มาพบกับเราช่อง innolife วันนี้เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไร ราคาปัจจุบันอยู่ที่ราคา 2,127 มีแนวต้านและแนวรับที่ต้องสังเกตดังนี้ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ราคา 2,140 ถ้าผ่านราคานี้ไปได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 2 ที่ราคา 2,150 และถ้ากราฟได้ผ่านราคานี้ไปได้อีกเราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 3 ที่ราคา 2,160 ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญ แต่ถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เราจะเห็นการถอยลงของราคา แนวรับที่ 1 ที่ราคา 2,110 ถ้าหากราคารับแรงกดดันการขายให้ลดลงผ่านไปได้เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 2 ที่อยู่ที่ราคา 2,079 ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญ และถ้าราคารับแรงกดดันให้ลดลงผ่านแนวรับนี้ไปได้อีก เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 3 ที่ราคา 2,040 โชคดีเป็นของทุกท่านครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ จากทางช่อง innolife ของเราได้ครับ ขอบคุณที่ฟังชมการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้